I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้ากันก่อนเลยนะครับอันเดรวิสดอมนะฮะซึ่งเป็นอดีตแข้งของหงส์แดงลิเวอร์พูลถูกโจรใช้มีดแทงเจ็บหนักอันเดรวิสดอมนะครับอดีตแข้งสโมสรลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในวันจันทร์หลังถูกคนร้ายนะครับจี้ชิงทรัพย์และใช้มีดแทงได้รับบาดเจ็บวิสดอมโชคร้ายสุดๆนะฮะถูกคนร้ายบุกจี้ชิงทรัพย์ขณะลงจากรถในบ้านท็อกเทสแถบเมอร์ซี่ไซส์ก่อนที่คนร้ายดังกล่าวจะใช้มีดแทงอดีตแข้งลิเวอร์พูลจนได้รับบาดเจ็บหนักพี่สาวของแข้งวัย 27 ปีก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาถูกแทงและอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้อาการทรงตัวแล้วและพี่น้องคนอื่นๆกำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลมันเป็นเรื่องที่บ้าสิ้นดีฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ขณะที่สโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้ก็ออกแถลงการว่าอังเดรวิสดอมตกเป็นเหยื่อของการใช้ความรุนแรงอย่างไร้เหตุผลและการปล้นจี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บและต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ท่านี้วิสดอมเป็นเด็กฝึกของลิเวอร์พูลที่ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในปี 2012 นะครับแต่ไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมหงส์แดงได้และถูกปล่อยยืมตัวไป 4 รอบก่อนที่จะย้ายขาดไปร่วมทีมกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในปี 2017 จนถึงปัจจุบันนะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับขอให้หายเร็วๆนะฮะสำหรับอันเดรวิสดอม ไม่หยุดอาริชอนเบเกอร์บอกหงส์แดงพร้อมเดินหน้าชิวแชมป์มากกว่านี้ อาริชอนเบเกอร์นะครับจอมหนึกคนเก่งของลิเวอร์พูลบอกว่านักเตะหงส์แดงทุกคนยังคงกระหายไขว่คว้าความสำเร็จให้มากกว่านี้แม้เพิ่งจะมางาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในรอบ 30 ปีมาครอบครองได้แล้วนะครับต่อจากแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ซูเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลกแต่ทีมหงส์แดงก็ไม่ต้องการหยุดเพียงแค่นี้ พวกเราได้ทำบางสิ่งที่พิเศษให้กับสโมสรแห่งนี้แต่คุณสามารถเห็นได้จากที่นักเตะทุกคนพูดกันภายในห้องแต่งตัวว่าพวกเราต้องการทำให้ได้มากกว่านี้อาริชอนเบเกอร์กล่าว สิ่งนี้คือความปรารถนาของเราพวกเราต้องการเอาชนะให้ได้มากกว่านี้คว้าแชมป์มากกว่านี้เพื่อสโมสรคว้ารางวัลส่วนตัวมากกว่านี้พวกเราต้องการเป็นทีมที่ดีที่สุดและเป็นที่สุดที่เราสามารถดีที่สุดในแบบฉบับของพวกเรา เราไม่สามารถทำอะไรได้แบบไม่มีขีดจำกัดดังนั้นพวกเราต้องรักษาการผลักดันพวกเรามองไปข้างหน้าถึงความท้าทายต่อไปอีกด้วยนะครับ ซูอี้ได้ทีโวบอกเคยพูดกับ JK แล้วว่าทีมนี้จะคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ รัมซูเน่นะครับตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลบอกว่าเขาเคยพูดกับเจเก้นคล็อปเมื่อปีก่อนแล้วว่าทีมหงส์แดงชุดนี้มีดีพอที่จะก้าวไปคว้าแชมป์รายการใหญ่และก็ทำได้สำเร็จจริงๆตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไล่มาถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรากลายเป็นแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในฤดูกาลปัจจุบันอย่างเป็นทางการ หลังทำคะแนนทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนิดที่ตามไม่ทันแล้ว แม้เหลือการแข่งขันอีก 7 นัดก็ตาม ทางนี้ซูเนสนะครับบอกว่าเขาก็ได้เจอกับเจนคล็อปในเดือนเมษายนในปี 2009 ใน 2 ปีแรกนะครับพวกเขาพลาดและก็พลาด แพ้ในนัดชิงยูโรปาลีกและลีกคัพซูเนสกล่าวกับลิเวอร์พูลเอโคแต่ผมยังจำได้ว่าผมได้บอกกับเจอร์เก้นคล็อปในสนามหลังจบเกม ที่พวกเขาเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้เมื่อฤดูกาลก่อน ว่าทีมของพวกเขาพร้อมแล้วสำหรับการคว้าแชมป์ใหญ่ ในตอนนี้ แน่ละเขายังคงอยากจะพูดว่าคุณพูดถูกในการออกอากาศในตอนนั้น แต่เขารู้อยู่แก่ใจด้วยรอยยิ้ม เจอร์เก้นคล็อปทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ทั้งเรื่องการดึงผู้คนเข้ามา และมีแค่การเซ็นสัญญา 2-3 คนที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของใครหลายคน ลองคิดถึงแนวทางที่พวกเขาขายฟิลิเป้คูตินโญ่และดึงเอาเวอร์จิล ฟานไดค์กับอาริชอนเบเกอร์มาร่วมทีมด้วยเงินก้อนโตนั้นสิ นั่นคือจุดเปลี่ยนของการเป็นทีมที่ดี ไปเป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลย ในวงการฟุตบอล คุณมีแต่ต้องแข็งแกร่งให้มากที่สุด ในส่วนที่อ่อนแอที่สุดในทีมของคุณ และตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่มีจุดอ่อน ข่าวกับหงส์แค่ลือฟลิกซ์ยังบอกไม่มีดีลซื้อติอาโก้เข้ามาเลย ฮันฟลิกซ์นะฮะนายใหญ่ของไบเยิร์นมิวนิกพูดถึงดิเอโกอาคันโตรากองกลางชาวสเปนที่มีข่าวกับการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันก็ระบุว่าติอาโกอาคันโตราปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางไบเยิร์นมิวนิกและบอกกับเพื่อนภายในทีมว่าเขาอยากย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลโดยมีข่าวว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลปัจจุบันสดๆร้อนๆนะครับได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อแข้งรายนี้ไปแล้วด้วย ล่าสุดนะครับนักข่าวถามเรื่องนี้กับฟลิกซ์โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเท่าที่ผมทราบนะครับมันยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามานะแม้แต่เดียวเราสองคนกับติอาโก้พูดคุยกันทุกวันเขาไม่ได้มีท่าทีที่แตกต่างไปจากเดิมเลยยังคงทำงานอย่างมีคุณภาพระดับสูงเหมือนปกตินายใหญ่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกกล่าวในข่าวที่เขียนว่าไบเยิร์นมิวนิกอาจจะปล่อยติอาโกอาคันโตราเพราะอายุจะเข้า 30 แล้วแต่นั่นไม่เป็นความจริงสำหรับผมเลยนะครับเพราะเขายังเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมคุณภาพของเขาก็ยังคงสูงไม่เป็นรองใครเขาคือคนที่ลงสนามไปเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษให้กับเราได้ทุกการแข่งขันการเล่นของเขามีส่วนสำคัญในการตัดสินเกมได้เสมอดังนั้นผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีอะไรในกอไผ่มันเป็นแค่เพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเองนะครับ ทอมโมยกย่องอิมแพคของเวอร์จิล ฟานไดค์ที่ช่วยนำหงส์แดงไปถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก ฟิลทอมสันนะครับตำนานนักเตะลิเวอร์พูลกล่าวยกย่อง impact ที่เกิดจากการดึงตัวเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวแกร่งเข้ามาร่วมทีม นับตั้งแต่การย้ายเข้ามาของเวอร์จิล ฟานไดค์เมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 ลิเวอร์พูลก็ยกระดับทีมกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างชัดเจนและเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จเรื่อยมาจนถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ สำหรับผมแล้วนะครับการเซ็นสัญญากับฟานไดค์เหมือนกับที่อเล็ก แคนโตนามีผลต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ ส่วนฟานไดค์สร้าง impact ให้กับลิเวอร์พูลได้ตำนานกล่าวกับ Sky Sports ใช่อาริสันเบเกอร์ก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีเยี่ยมแต่ฟานไดค์ทำให้พวกเขาเชื่อทำให้นักเตะทุกคนรอบกายของเขาอุ่นใจเขานิ่งอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลที่ผ่านมาก่อนที่จะฟานไดค์จะย้ายเข้ามาก็ยังไม่ถึงในแง่ของการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกพวกเขายังไม่ดีพอในเกมรับแม้มีนักเตะกองหน้าที่ดีและกองกลางที่พิเศษ กองหลังและผู้รักษาประตูบ่อยครั้งที่ทำให้ทีมไปไม่สุดแต่ไม่ใช่กับฟานไดค์ไม่ใช่กับอาริสันเบเกอร์ฟานไดค์นั้นยอดเยี่ยมมากสำหรับฟานไดค์เขาคือกองหลังที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอลเลยครับ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยหงส์แดงไม่จ้องทุ่มเงินซื้อหนักเพื่อเสริมทัพ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยถึงการปรับปรุงทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าคงจะไม่มีการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเสริมทัพแม้มีภารกิจการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยแรกมาครอบครองทำให้ฤดูกาลหน้าจะถูกจับตามองอย่างมากว่าจะต่อยอดความสำเร็จได้มากเพียงใดโดยเฉพาะการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกและกลับไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้หลายทีมนะครับประสบปัญหาทางด้านการเงินและเจอร์เก้นคล็อปก็มองว่าทีมไม่จำเป็นต้องซื้อผู้เล่นราคาแพงแบบที่เคยซื้ออาริซงเบเกอร์และเวอร์จิล ฟานไดค์ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าโควิดส่งผลทั้งสองด้านทั้งผู้เล่นย้ายออกย้ายเข้าและดูเหมือนว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นซัมเมอร์ที่วุ่นวายที่สุดในโลกมันไม่ใช่กลุ่มผู้เล่นที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตอนนี้และบอกว่าโอเคเราต้องการตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ ไม่มีผู้เล่น11ตัวจริงที่ผมบอกว่าเรามีผู้เล่น16หรือ17คนพวกเขาสามารถเล่นระดับเดียวกันได้หมดแต่เราจำเป็นต้องใช้ 100% เราไม่สามารถจ่ายเงินหลายๆล้านเพราะเป็นความต้องการของเราและก็สิ่งที่ดีที่ทำเราไม่เคยต้องการจ่ายแบบนั้นกุนซือชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้ายนะครับ เพื่อนรักกุนซือบาเยิร์นมิวนิกร่วมยินดีกับเจอร์เก้นคล็อปที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ฮันซีฟลิกนะฮะผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกให้สัมภาษณ์พร้อมแสดงความยินดีต่อเพื่อนรักอย่างเจอร์เก้นคล็อปที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จในรอบ 30 ปีผมกับเจอร์เก้นพวกเรารู้จักกันมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยเขาเป็นนักฟุตบอลอยู่กับไมนซ์ 05 นู่นเลยฉะนั้นอยากจะแสดงความยินดีที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จฟลิกซ์กล่าวกับบิลทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาภายในทีมลิเวอร์พูลเป็นผลงานระดับ masterpiece ที่ยากจะหาใครทำได้เหมือนเขาได้อีกแล้วโดยเฉพาะแนวทางการเล่นฟุตบอลอันน่าทึ่งที่นั่นถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกฟุตบอลเลยทีเดียว ล่าสุดผมคุยกับเจอร์เก้นคล็อปป์เราสองคนมีความสุขจริงๆ ที่ต่างฝ่ายต่างพาทีมของตัวเองคว้าแชมป์ลีกมาครอบครอง ที่เคยวาดฝันเอาไว้ตั้งแต่สมัยเคยเป็นนักเตะด้วยกันนะฮะ อย่าให้เห็นเจอร์เก้นคล็อปป์ยันไม่อยากได้รูปปั้นตัวเองประดับหน้าสนามแอนฟิลด์ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันหนักแน่นสุดๆว่าไม่อยากให้ใครมาสร้างรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์ของตัวเอง อย่างน้อยก็ในช่วงเวลาที่ตนยังมีชีวิตอยู่ ผมมองอนาคตของตัวเองไว้ว่าอยากจะมีชีวิตอยู่ให้เป็นสุขต่อไปอีก 3-40 ปี และไม่อยากให้มีใครมาสร้างรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์เชิดชูความสำเร็จเลยแม้แต่นิดเดียวกุนซือเฮฟวี่เมทัลกล่าวกับงานแถลงข่าว บอกตรงๆนะว่าถ้ามีใครอยากทำก็คงห้ามกันไม่ได้หรอก แต่ขออย่างหนึ่งอย่าสร้างมันขึ้นมาในช่วงที่ผมยังมีชีวิตอยู่ เพราะผมไม่อยากเดินผ่านแล้วเห็นของแบบนี้ตั้งตระหง่าอยู่ในแอนฟิลด์ด้วยตาตัวเองลิเวอร์พูลเป็นทีมฟุตบอลที่ผมอยากร่วมงานด้วย และผมก็มองเห็นภาพว่าเราประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกได้ชัดเจนสุดๆ อาจเพราะมีนิสัยมองโลกในแง่บวกอยู่แล้ว แต่เรื่องยกย่องสรรเสริญจนจะต้องสร้างรูปปั้นนั้นให้กับผมเนี่ยผมไม่ขอเอาแล้วกันก็เป็นกุนซือที่ถ่อมเนื้อถ่อมตนเช่นเคยนะครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปป์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับช่วงเช้าของวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ